สวัสดีครับ ผมนายทินกรเหลือล้น ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เก้า นะครับ เนื่องในเดือนนี้นะครับกรมชลประทานมีอายุครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีในวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับกรมชลประทานนะครับ ก็ พวกเราทุกคนคงรู้ดีแล้วนะครับว่าเป็นกรมที่ทำงานเรื่องการบริหารจัดการน้ำให้กับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ กรมชลประทาน สร้าง คุณประโยชน์มากมายตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่าพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนก็เป็นผู้ใช้น้ำจากแหล่งน้ำของกรมชลประทานทั่วประเทศนะครับ และเจ้าหน้าที่พวกเราชาวชลประทานก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ชลประทานมีอายุครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ผลงานต่างๆที่รุ่นพี่ของเราหรือว่าบรรพบุรุษของเราที่ก่อตั้งกรมชลประทานมาสร้างมาอย่างเป็นปึกแผ่นจนถึงทุกวันนี้นะครับ พวกเราในฐานะที่เป็นข้าราชการในปัจจุบันก็คงจะต้องทำหน้าที่ในปัจจุบันให้ดีที่สุดเพื่อพี่น้องประชาชน เพื่อใช้น้ำในกิจกรรมต่างๆทุกภาคส่วนอย่างเต็มกำลังความสามารถและก็ขอ ให้กรมชลประทานนะครับเป็นที่พึ่งสร้างคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนในอนาคตต่อไปครับขอบคุณครับ